ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าแม่น้ำโขงเห็นไหมฮะพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะเข้าไปร่วมงานพิธี บวชสามเณรเนาะประมาณห้าสิบกว่ารูปที่วัดพระธาตุพนม
ครับผม ครับ ครับผม
นะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ
ครับผม เท่าไหร่นะพี่เช็คแล้วเมื่อกี้
สิบสามองศาครับผม
สิบสามนะครับ
ถ้าใครต้องการสัมผัสอากาศหนาวๆนะฮะ ต้องมาช่วงนี้เลย
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ มันน่าจะหนาวกว่านี้อีกนะ <laughs> ถ้าทำปีใหม่เนี่ยจะหนาวกว่านี้
ผม ผม ผมว่าขนาดนี้ก็ขนาดนี้ก็นี่ตอนนี้แขนมือนะครับตอนนี้มือเองเนี่ย
แต่ยอดธงไม่หนาว ยอดธงบอกว่ายังยังถอดเสื้อเดินได้อยู่นะ
รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ จะชาแล้ว ทีมงานอะไรเขาเรียกอะไรนะเส้น
ดูอยู่ก็อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันพ่อปู่นาคราช โอ้สวยงาม ดูฮะ